วัด สำหรับน้องนันทิวาชื่อเล่นชื่อแคทนี่ก็เป็นเด็กที่เรียนดีมากคุณโยม แต่มีฐานะทางบ้านที่คลอนแคลนมากยากจนมาก คุณแม่ ของน้องแคทก็หาเงินคนเดียว สอบติดมหาลัยมหาสารคามด้วย น้องแคทพระอาจารย์ขอสัมภาษณ์หน่อยพระอาจารย์จิรวัฒน์ ญาณมโรอยู่ วันนี้พระอาจารย์บังเอิญเห็นแม่ลูก ก็คือน้องแคท มาเก็บของเก่าที่วัดแล้วก็ถามที่ไปที่มาก็บอกทุนทรัพย์ที่จะไปเป็นค่าใช้จ่าย ทั้งค่าชุดก็ดีค่าหอพักก็ดีคุณโยมท่านใดเด็ก คนหนึ่งที่มีความมุมานะขยันหมั่นเพียรแล้วก็มีความกตัญญู ท่านใดจะเมตตาก็ให้บริจาคที่บัญชีน้องแคทโดยตรงพระอาจารย์ก็ขอวอนโลกโซเชียล ช่วยสานฝันให้น้องแคท ซึ่งเป็นเด็กที่เรียนดีมากแต่มีฐานะที่ยากจน ให้ สานฝันให้เขาได้เรียนต่อให้จบมหาลัยด้วยขอขอบคุณทุกให้โอนเข้าบัญชีของน้องแคทได้โดยตรงนะคุณโยมนะฝาก แชร์คลิปนี้ด้วยขอขอบคุณขออนุโมทนาบุญน้องแคทขอบ
ค่ะหนูสอบติดมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ติดคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์สาขาภาษาไทยค่ะ ค่ะหนูไม่รู้ว่าหนูจะได้เรียนต่อไหมเพราะที่บ้านมีฐานะยากจนค่ะ คุณแม่หาตังค์คนเดียวค่ะ และหาเงินให้น้องเรียนด้วยค่ะ ค่ะ ตอนนี้หนูก็จ่ายค่าเทอมไปแล้ว เหลือค่าชุดและค่าหอค่ะ ยังไม่มีเงินได้จ่ายค่าชุดและค่าหอค่ะ ขอวอนผู้ใจบุญในโซเชียลช่วยสานฝันต่อให้หนูด้วยค่ะขอบคุณค่ะ